สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Milwaukee ในช่วงแนะนำสินค้าใหม่กันนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะก็คือมีดคัตเตอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบสไลด์ด้านข้างนะคะตัวสไลด์ด้านข้างนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณสมบัติเด่นๆของอันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทำมาจากโลหะทั้งชิ้นนะคะ ซึ่งเพิ่มความแข็งแรงนะคะแล้วก็จับถนัดมือนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงส่วนปลายนะคะ จะเห็นว่ามีรูนะคะที่สามารถใส่สายคล้อง safety ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะมีช่องเก็บใบมีดสำรองได้มากสุดถึง 5 ใบด้วยกัน วิธีเปิดช่องเก็บใบมีดนะคะ ก็ทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่องแบบนี้ด้านในสำหรับการเปลี่ยนใบมีดนะคะ เราสังเกตตรงปุ่มสีดำด้านหลังนี้นะคะ วิธีการเปลี่ยนนะคะง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็กดเลื่อนใบมีดออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะดึงใบมีดออกมานะคะ แล้วก็วิธีใส่กลับนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องกดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ใส่ใบมีดเข้าไปแบบนี้นะคะเราต้องให้แน่ใจนะคะว่าใบมีดเนี่ยไม่หลุดเลื่อนนะคะ ออกจากด้าม แล้วก็แบบนี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ หากท่านใดนะคะสนใจชมสินค้าตัวจริงสามารถไปที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศค่ะ